สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะก็เพิ่งไปงานวันเกิดเอ่อเพื่อนของฮัตตี้มาเพื่อนสาวของฮัตตี้เขาจัดวันเกิดกันที่เอ่อ Wine Republic ก็ไป happy birthday เพื่อนมาแล้วก็ไหนๆวันนี้ก็เอ่อแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็จะมารีวิวสีลิปสติกค่ะ ซึ่งเป็นสีแดงซึ่ง จะเป็นแดงออกดำๆอะไรอย่างเงี้ยตามที่เห็นเลยนะคะ ก็แคตตี้ชอบสีแดงประมาณนี้เพราะว่าเขาเรียกอะไรทาแล้วมันทำให้เราดู ฟันขาว ถ้าเป็นแดงที่เป็นแบบออกส้มๆ เอ่อ เช่นสีโมเลสใช่ไหมที่ทุกคนใช้เยอะๆอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าทาแล้วมันก็สวยนะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เราดูฟันเหลืองไปนิดนึง ซึ่งที่ก็ชอบแดงประมาณนี้ เผื่อว่าใครเห็นเราชอบอะไรอย่างนี้ อยากจะแบบไปซื้อมาใช้นะคะ ก็แนะนำก็เป็นรุ่นนี้นะคะเอ่อของ แม็ก ชื่อว่ารุ่น Satin Runaway Red นะคะ ซาตินแค่ที่คิดว่ามันเป็นเอ่อรุ่นของเนื้อลิปสติกมัน ซึ่งทาแล้วแบบ มันไม่แห้ง มันไม่แห้งเป็น คราบเลยคือเอ่อมันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปกติว่าปกติที่แคทตี้เคยใช้ของ แม็ก มันจะชอบเป็นคราบเลยเนาะเหมือนที่เขาชอบพูดกัน แต่ว่าตัวนี้แคทตี้คิดว่าพอมันเป็นซาตินมันก็เลยแบบว่าโอเค อะไรอย่างนี้ นะคะ มารีวิวให้ดูเผื่อใครชอบก็ สวยดีเนาะ สวยหรือน่ากลัว แต่แคทตี้คิดว่าสวยดีแล้วก็ ไหนๆก็ วันนี้ติดขนตาของ Idel Naomi ค่ะ ที่มีคนถามแคทตี้ก็มารีวิวให้ดูว่าติดออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดูหนา มันก็จะไม่ไม่ใช่ลุคแบบธรรมชาติ มันจะเป็นลุคหนาๆ ก็แบบสำหรับแบบไปปาร์ตี้อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีคนบอกว่าเราติดแบบเออสติกเกอร์สองชั้นเนียนมาก ก็เนียนจริงๆแหละ มองผ่านกล้องยังไม่เห็นเลย เห็นปะ นี่ติดอยู่นะ แต่มันไม่เห็นอะข้างนี้แอบเห็นนิดนึง ข้างขวาแอบเห็นข้างซ้ายไม่ค่อยเห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ วันนี้ก็ นั่นแหละ กลับมาแบบว่าตอนนี้กี่โมงละตีสองปะ ตีสามแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ แคตตี้ก่อนไปให้ดูแผลเป็นดีกว่า ว่าแผลเป็นที่วันนั้นรีวิวไว้ จางลงเยอะเลยอะแคตตี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเออที่ทานอาหารเสริมกับครีมหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันหายเร็วกว่าปกติ คิดว่ามันแบบค่อนข้างหายเร็วเลยแหละ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ Good night ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จุ๊บๆ